สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงปู่เปียกนะครับ วัดนาสร้างนะครับองค์นี้เป็นบล็อกผดนะครับ ก็คือมีเม็ดผดอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ ก็ใช้ บล็อกของเหรียญรุ่นแรกนะครับ มาทำการ ปั๊มนะครับ คนละวาระกับเหรียญรุ่นแรกนะครับออกปี 2501 นะครับผม นี่ด้านหลัง ก็เป็นยัน ตัวเดียวกัน เหรียญรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะไม่มีอีกนะครับผม หน้านะครับก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่เปียกเต็มองค์นะครับ คือใช้บล็อกของรุ่นแรกนะครับ มาปั๊มนะครับ เดี๋ยวมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ หน้าของหลวงปู่เปียกนะครับดูนะครับมีเมตตานะครับ เป็นรัศมีนะครับรอบๆของหลวงพ่อนะครับ คมชัดนะครับพื้นผิวนะครับเรียบตึง แต่รุ่นนี้จะเป็นปรากฏเม็ดผดให้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นการ เก็บบล็อกไม่ดีนะครับทำให้เกิดผดบนบล็อกนะครับนี่เกิดเป็นเม็ดๆนะครับ นี่ครับผิววงของหลวงเปียกแต่ยังมีความคมชัดลึกนะครับ นี่ครับดูมือนะครับคมยังคมชัดลึกอยู่นะครับ ตรงนี้สวยงามมากนะครับ พื้นผิวมีความรุ้งนะครับ นี่ ดูนะครับขอบตั้งฉากนะครับกระหนกข้างนะครับ มีความสวยงามนะครับ ผิวนะครับ เรียบตึงกระหนกข้างนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ สวยงามมากนะครับกระหนกของเหรียญหลวงปู่เปียกนะครับ นี่ของด้านหน้านะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังยันของเหรียญนะครับ เป็นยันแบบนี้นะครับ ก็มีลักษณะ ยันเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นพระคาถานะครับ อุทธังอุทโธนะ มะพะทะนะครับผม นี่ดูพื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ด้านหลังเป็นรอยเล็บจิกนะครับ นะครับเล็บจิก ไม่มีอีกก็คือบริเวณนี้นะครับไม่มีขีดนะครับ ส่วน เหรียญที่มีขีดก็คือเหรียญที่มีอีกนะครับผม นี่ เหรียญเรียบตึงนะครับด้านหลังก็รมดันยังติดชัดเจนอยู่นะครับ นี่พระองค์นี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ หูเหรียญนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมีแต่ว่ามีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่ให้เห็นธรรมชาตินะครับ นี่ หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็เป็นข้างปั๊มนะครับ มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างปั๊มนะครับมีรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ ให้เห็นนะครับ เหรียญปู่เปียกนะครับรุ่นนี้ก็ สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับ เรื่องประสบการณ์นะครับก็มีเช่นกันเหมือนกันกับเหรียญรุ่นแรกนะครับมีความ เหนียวนะครับมหาอุดนะครับแคล้วคลาดนะครับ ครบนะครับผม ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับเนื้อทองแดงรมดำอย่างนี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่บูชาหน้าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่เหรียญนี้จะสวยงามมากนะครับมีผิวคำนุ่มทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ